ตานได้ไลฟ์
ฉะนั้นญาติโยม
เนาะ
ส่วนมาก
ตาน
สิรู้จักแม่เทพดี
ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ไล่บ่
แต่ว่าอาตมารู้จักกันกับแม่เทพประมาณ9
เคครับ
ปี แต่กี้ก็บ่รู้จักแม่เทพ เป็นคนจังใดแพรวพราวก็บ่ฮู้ แม่นบ่ บ่รู้จัก บางคนก็ว่าอาจารย์พระครู
ครับผมวันนี้นายห้างมาผู้ใหญ่บ้าน
กับแพรวพราวแม่เทพ
ไม่ได้ไลฟ์ลืมนัดกันครับ
คือสนิทกัน
ขอโทษด้วยนะครับ ขออนุญาตไลฟ์เลย
ที่แรกก็บ่สนิทดอกเพราะว่าแม่แพรวพราว แต่กี้ได้ยินแต่ว่าแพรวพราวเปิดวง เป็นหมอลำ หลวงพ่อก็ไม่รู้ มารู้ตอนแพรวพราวเปิดวงอยู่3 ปี ขาดทุน3 ปี แม่เทพก็เลยไปหาอาตมา หลวงพ่อ ซอยแพรวพราวเนี่ย เงินเฮ็ดลงสีมาป้อมไทยเปิดวงขาดทุน ปีแรก 70,000 ปีสอง 80,000 ปี300,000แต่บ่มีเงินลงทุนให้มันแล้ว เฮ็ดจังใดมันจึงสิดัง เฮ็ดจังใดมันจะดี อาตมาก็เลยบอก ถ้าเจ้าอยากดังแต่ไม่มองอยู่ แต่ว่าซื่อสัตย์ ให้ไปขอเอา แม่เทพแล้วพอก้านแล้วก็บ่ฮู้ บ่ฮู้แม่บ่จ้า บ่ฮู้แพ้วก็เพิ่งฮู้ปีนี้ แม่นบ่แพ้ว มีแม่เทพผู้เดียวไปหาอาตมาอยู่วัด อาตมาก็เลยว่าเจ้าขาดทุนแท้บ่แม่เทพ ข้าว่า หนูบ่มีเงินสิเปิดวงให้มันแล้ว อาตมาก็เลยบอกว่าไปขอเอา ขออยู่วัดนี่ล่ะ
ครับถ้าไม่ชัดหน่อยนะครับ
แต่ว่าอาตมาขอนี่ ได้ทุกอย่าง เที่ยวข้าวไปเปิดขอปีนั้น เริ่มจะดังมาเรื่อยๆแต่หันมาแม่เทพ จะเปิดวงย่ำใดแสดงอยู่กรุงเทพกลับมาจะมาแสดงอยู่บ้านเฮาเปิดวง แม่เทพต้องไปขอหลวงพ่อก่อน จึงสิมาหอดบาท ขนาดไปกรุงเทพมาหอดบ่มาวัดเนี่ยบ่มาวัดบ่มาบังหินไฟเอาเจ้าคือฟ้าวเห็นแม่เทพ มันสิแสดงพวกก่อนขน้อยมาขอหลวงพ่อก่อนนะ เราก็เลยมาขอก็หันมาแค่ข้าวก็ดัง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 มาเรื่อยๆ แต่ว่าปีนี้ เพิ่นมาเกิดอุบัติเหตุ ที่ทุกคนบ่คาดคิด กับแพ้วเลยไปหาหลวงพ่อเกิดอาจารย์ว่าครู่ แม่หนูบ่สบายแพ้วจะสิเฮ็ดจังไดแล้ว
สวัสดีครับ
ซอยทำซอยได้
พอดีไม่มีใครไลฟ์นะครับก็เลยขออนุญาตไลฟ์นะครับ
ก็เลยบอกแพ้ว ปีนี้แม่โตกับเขาโรงพยาบาล
พอดีวันนี้นายห้างมา
บ่ต้องไปถวาย
อย่าง
เพราะว่าก่อนสิเปิดวง มันต้องเอามนต์พระมาฉันเพลอยู่บ้านแม่นบ่แต่ละปี ก็เลยว่าปีนี้บ่ต้องเอามาถวายอยู่วัด ถ้าโตอยากได้หยังโตขอเอา เพราะว่าแม่เฮ็ดให้มาได้ซ้ำนี่ บัดนี้แม่โตก็สิบ่มีโตเฮ็ดเอาเอง แพรวก็เลยไปขอ อยู่หั่นประมาณ20 นาทีได้สองงาน